ผู้ชมรายการครับขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับก็ได้พาท่านผู้ชมรายการนะครับมาสำรวจนะครับว่า จังหวัดอ่างทองนอกจากจะมีอาหารอร่อยแล้วมาไหว้พระดังแล้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านอย่าลืมนะครับว่าอ่างทองก็มีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งมีต้นตาลเยอะมากนะครับและรสชาติของตาลเฉาะที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยแตกต่างกับเพชรบุรีนะครับแตกต่างอย่างไรเนี่ยต้องถามกับทางเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของสวนเลยครับว่าตาลของจังหวัดอ่างทองเนี่ยแตกต่างกับเพชรบุรียังไงครับ
อ๋ออันนี้มันหวานป่ะพี่แล้วก็ยังไงอะเพชรบุรีมันน้ำเค็มเนาะ
อ่าครับ
มันเลยไม่ค่อยหวานตู้อ่างทองไม่ได้
สู้อ่างทองไม่ได้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นตาลในพื้นที่ลุ่มนะครับแล้วก็เป็นดินเหนียวดินท้องนานะครับฉะนั้นรสชาติของตาลก็ออกมาหวานแล้วก็เนื้อลูกตาลนี่จะนิ่มกว่านะครับแล้วก็เราสามารถที่จะดูได้ว่า
น่า
ลูกตาลหรือว่าจาวตาลเนี่ยนะครับจะมีเอกลักษณ์ที่ว่าใหญ่นะครับแล้วก็เพราะว่า มีการเจริญเติบโตอย่างดีนะฮะฉะนั้นท่านมาท่านจะต้องมาแวะซื้อนะครับ
ลอนตาล
ลอนตาลที่
วัดขุนอินทร์
วัดขุนอินทร์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านมานมัสการหลวงพ่อพระนอนที่วัดขุนอินทประมูลแล้วอย่าลืมนะครับในระหว่างทางแล้วก็ตรงกันข้ามกับครัว มะขามนะครับท่านก็จะพบกับ ร้านซึ่งขาย ตาลเฉาะอยู่นะครับถือว่าร้าน
ตาลเจาะขุนอินทร์พี่
ร้านตาลเฉาะขุนอินนะครับที่มีรสชาติหวานกรอบและอร่อยนะครับ
ตาลเดียวยืนต้นเหมือนคนใจเดียวยืนเดี่ยวเอกา ท่ามกลางพื้นนาใต้ฟ้ากว้างใหญ่ ขาต้นอื่นเรียงยืนเคียงคู่ใจ อยู่ห่างต่างต้นอื่นใดเหมือนถูกจงใจทิ้งขว้าง ตาลเดียวยืนต้นโต้ฝนกลางนาโทน่าเห็นใจ
เมืองทองคุยกัน
เออ
มันเป็นยังไงล่ะเพชรเป็นไง เพชรไม่หวาน ฮะเพชรไม่หวาน รู้ได้ไงเคยกินไหม ก็เพชรติดทะเล
อืม หวาน หวานแล้วมันหอมกว่า อืมมันเหนียวมันนุ่มหอมอืม
ไม่งั้นคนเมืองเพชรจะมาตางทองได้ไง คนเมืองเพชรจะมาตาง ว่าคนเมืองเพชรมีครอบครัวอยู่อ่างทอง
อืม อืมอร่อย อร่อยครับเนื้อนุ่มนะฮะแล้วก็รสชาติหวานนะครับเนื้อข้างในไม่แข็งนะฮะแล้วน้ำนี่สุดยอดครับ
คนรักมันห่างจืดจางหันเห
ไอ้ไอ้เนี้ยเรียกสีร้อนยาก
เป็นเพราะเหลี่ยมเล่คนพาน